เจ็ดปัญหาการตัดคลิป โอ้ย หนึ่ง ลืมเตรียมฉาก เอาล่ะ ต่อไปเดินไปก็จะเจอแอปเปิ้ล เอาแอปเปิ้ลไปไหน ลืมเตรียมฉาก สอง เกมบั๊ก ว้าว ไอหมาตัวนี้น่ากลัวมากเลย อ้าว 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 สาม โฆษณา สี่ เสียงรบกวน ห้า มีคนเข้ามาขัดจังหวะตอนทำคลิป หก เพื่อนโทรมาระหว่างทำคลิป เจ็ด เฉพาะอูทาแรปเตอร์เท่านั้น มันคอหักได้ โอเค นี่แหละคือปัญหาของการถ่ายคลิป เอาล่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย